ต่อที่บาเยิร์นมิวนิกดีกว่าค่ะ แต่วันนี้ขอแวะไปหาหมูเด้งนิดนึง เขาไปทุกวงการจริงๆ
บาเยิร์นไม่จบ
ปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิกนี่ถึงขั้นแบบทำคลิปเอาจริงเอาจังอะ
ให้นักบอลมานี่เลยอธิบายให้ฟังว่านี่คือ animal ในไทยแลนด์ แล้วก็มาบอกว่าหน้าแต่ละคนเนี่ยหมูเด้งสรุปเหมือนใครกันแน่
เหมือนใครกันแน่
ยังไงเป็นไงครับคุณนิน่าครับ
<laughs> ตลกและน่าเอ็นดูมากค่ะ คือเขาให้นักเตะเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะ คือแบบมีนักเตะ 3 คนก็คือโยชัวคิมมิช ลีรอยซาเน่ แล้วก็พาฟโลวิชเนี่ย
อ่า
ผลัดกันเอารูปหมูเด้งขึ้นมารูปแรกหมูเด้งอ้าปากพาฟโลวิชบอกว่าเหมือนอุปาเมกาโน่เพราะตาหวานมากคิมมิชบอกรูปกับซาเน่บอกว่ารูปนี้เหมือนมูเซล่าคือรูปหมูเด้งอันเนี้ยเหมือนนักเตะคนไหนในทีม
มูเซล่า อ่า
เอ็นดูมากรูปที่ 2 หมูเด้งเป็นแบบหมูเด้งหันข้างอ่ะ
อ่า
คิมมิชบอกว่าเป็นกานาบี้ละกันพาฟโลวิชให้เป็นเดริกไดเออร์
อือฮึ
ซาเน่ให้เป็นทางด้านของอัลฟอนโซเดวิส
อืม
แล้วก็รูปหมูเด้งโมโห
เออ
รูปแล้วเรารู้ได้ไงว่าหมูเด้งโมโห
อาปาก
อ้าปากแงงอะไรอย่างเงี้ยคิมมินบอกว่าเหมือนคิมมินแจเวลาที่โกรธ
ขออันนี้ขอหยุดไว้ก่อนแสดงว่าสถานการณ์คิมมินแจกำลังไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดคือตอนแรกคนคิดว่าเขาปรับตัวกับ
เพื่อนๆไม่ได้
คนเยอรมันไม่ได้ถ้าพูดอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ก็แสดงว่าเพื่อนก็ยังมี
เพื่อนบอกเอ้ยโมโหเหมือนคิมมินแจเลยอ้าวแสดงว่าเขาก็ไม่ได้เหยียดอะไรขนาดนั้น
ก็ยังโอเคนะ ไม่แย่นะใช่ไหมแล้วก็พาฟโลวิชบอกว่าเหมือนโทมัสมูลเลอร์เพราะว่าพูดเยอะอ้าปากอ่ะ
นี่ อันนี้ก็เป็นประเด็นอีกเพราะว่าบาเยิร์นอ่ะเขารู้ว่าต้องเล่นกับใครมุลเลอร์เนี่ยเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ เขาพาดหัวเลยไหม I would say it's Thomas Muller because he speak a lot
พาดหัวเป็นพาดหัว
คุณผู้ชมเคยเห็นพี่คุณนัทโปรดิวเซอร์ด้วยอะไรคุณเคยเห็นคลิปล่าสุดที่โทมัสมุลเลอร์เตะ สกัดเทปอ่ะแล้วล้มอ่ะ
อ๋อเหรอยังไม่เห็นอันนั้น
โอ้ ยเดี๋ยวให้ดูออนไลน์ก็ได้โคตรฮาเลย
<laughs> ส่วนรูปที่พีคสุดอยู่รูปนี้ค่ะรูปที่หมูเด้งกำลังวิ่งค่ะคิมมิชบอกว่าเป็นซาเน่
บาเยิร์นไม่จบ อันไหนอีก <laughs> เป็นทุกคนเลยเว้ย
แต่ซาเน่บอกว่าเป็นเกเรโล <laughs>
<laughs> แต่ว่าคอนเทนต์ของบาเยิร์นนะครับ2
ดีนะ
วันก่อนเขาไปเอาโงกุลมาเล่น โงกุลอ่ะโงกุลเป็นดราก้อนบอลใช่ไหม
ใช่ดราก้อนบอล
มาเล่น ไปทุกวงการเลยตอนนี้เขาพยายามแตะเอเชียนะผมว่า
ไม่แต่เขาพยายามเปิดตลาดเอเชียใช่
นี่ล่าสุดนะครับแล้วก็ฟอเรนเวสนิดนึงก็ได้ครับเมื่อกี้ที่พูดถึงอาร์เซนอลจะเอาใช่ไหมครับบาเยิร์นพูดสั้นๆเลยครับเวียสเนี่ยพวกผมสู้ราคาแค่100 ล้านยูโร ที่ตั้งมา150 ล้านเป็นไปไม่ได้ นะครับแล้วก็มั่นใจว่าฟอเรนเวสเองเนี่ยจะไม่เหมือนเคสเออร์ลิงฮาแลนด์ก็คือเราจะไม่ปล่อยไปตม
ค่ะ
เราจะปิดประตูเยอรมนี
ปิดประตู
<laughs> ไม่ให้ออกนอกประเทศ
ไม่ได้
ถ้าขยับจากเลเวอร์มันก็ต้องมาบาเยิร์นนี่แหละ
นะแต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าคูเซ่นเนี่ยอยากได้ที่150ล้านนะคะยูโรนะ
นะประมาณนี้ ครับ
แต่บาเยิร์นบอกว่าก็ ใจผมมีแค่ให้แค่100
โอ้100 ล้านนี่โดนบูลลี่นะเท่าอันโทนี่เลยนะ
แต่อย่าลืมนะว่าไม่ใช่แค่บาเยิร์นนะมีเรอัลมาดริดอีกที่เขาอยากได้อ๋ออันเนี้ยนะ
นี่ พี่นัทเปิดเสียงหน่อย โอ้ทุกคนฮากันหมดเลยครับ
ไหนขอดูสิ
บอลซ้อมของโทมัสมุลเลอร์คือเขาไปเอา
อ๋อเอาไปเอาไอ้เทปมาเตะ
เทปอะ มากั้นไว้แทนไอ
อ๋อมากั้นอ๋อ
เนี่ยไอ โรยไอขาวอะไอผงขาวอะโทมัสมุลเลอร์ไปเตะเทปแล้วล้ม
อ๋อเอามากั้นเป็นเส้นอย่างนี้ใช่ไหม
กั้นเป็นเส้น โอ้ตอนนี้สถานการณ์ของบาเยิร์นมิวนิคนี่คือเขา happy มากอ่ะคนนักข่าวแล้วมุลเลอร์บอกอ้าวเลิกครับเลิกครับนี่มันคือ
เออ
the best content of the month enjoy Instagram hello <laughs> ทุกคนก็ฮา
รู้อยู่แล้วว่าโดนแน่นอน โดนเป็นไวรัลแน่นอน
คืออะไรก็หายากอยู่เขาอายุเยอะแล้วนะ นี่ at least that's good
เอออะ
แล้วก็บอกให้ enjoy Instagram ครับ
มีเดียสโมสรยิ้มเลยบอกดีใจได้คอนเทนต์ละ
โอ้ยนี่แหละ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 
ได้คอนเทนต์ละไวรัลละ
โอ้
engage ขึ้นละ
อย่างฮาเลยฮะ เดี๋ยวเสาร์นี้เดี๋ยวรู้กันว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
นะครับ